สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าคุณจะรวยไหมนะคะ อันนี้ไม่ได้จำกัดระยะเวลานะคะ เพราะนั้นเนี่ยคุณจะมาดูตอนไหนก็ได้นะคะ หัวข้อนี้ก็จะเป็นฉบับแบบบันเทิงนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมทุกท่านนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าคุณจะรวยไหมเนี่ย ต้องดูว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ชีวิตของคนกองที่หนึ่งเนี่ยไม่ง่ายนะ ชีวิตของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยขวากหนามนะคะ กว่าที่จะได้อะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ชีวิตของคนกองเนี่ยผ่านอะไรมามากมายนะคะ บางท่านเนี่ยพบทั้งความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ ความอึดอัดต่างๆในที่ทำงานนะคะ บางท่านเนี่ยมีความเครียดนะคะ แล้วก็หงุดหงิดกับสิ่งรอบข้างนะคะ หรืออาจจะถึงขั้นมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยมีรายจ่ายมากนะคะ การเงินติดขัดนะคะ ไพ่บอกว่าคุณต้องจัดการแล้วก็บริหารให้ดีกว่านี้นะคะ เพราะดูเหมือนว่าคุณอาจจะใช้เงินเกินตัวไปบ้างนะคะ หรือถ้าไม่ได้ใช้เงินเกินตัวเนี่ย แสดงว่ามันมีภาระค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นมากจริงๆนะคะแต่ว่ามันจะมีการจบจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีกว่านะคะ มีการทิ้งอดีตไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็ก้าวไปหาความมั่นคงข้างหน้าในอนาคตนะคะ แม่หมอมองว่าบางท่านเนี่ยรู้สึกเบื่อกับที่ทำงานนะคะ เบื่อกับสถานที่ทำงาน เบื่อกับเพื่อนร่วมงาน เบื่อในตัวเนื้องานเองนะคะ อยากจะออกไปหาสิ่งใหม่ที่มันดีกว่า แล้วก็การเงินเนี่ยติดขัดนะคะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะแต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อการเงินนะคะ ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ และก่อนที่คุณจะพบเส้นทางการเงินที่มันใช่นะคะ มันจะมีโอกาสเข้ามาให้คุณเลือกหลากหลายทางเลยนะคะ และดูเหมือนว่าคุณเองจะยังสับสนในชีวิตมากเลยนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณตั้งสติให้มากนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาสร้างสิ่งที่ฝันให้เป็นจริงด้วยความจริงจังนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงเพ้อฝันนะคะ แบบคือคิดไปนั่นไปนี่นะคะ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำจริงจังสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันถึงเวลาแล้วนะคะ ถ้าคุณอยากมีอิสรภาพทางการเงินนะคะ คุณต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณวางแผนไว้ที่คุณวาดฝันไว้นะคะ ให้เป็นจริงสักทีนะคะ อย่าเอาแต่คิด อย่าเอาแต่ฝันนะคะ เพราะฝันนั้นมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นจริงได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ลงมือทำนะคะ การที่คนเราจะรวยหรือจะจนเนี่ย หนึ่งสิ่งเลยคือ การที่เราขยันนะคะ แล้วก็คิดหาเงินตลอดว่าเราจะทำยังไงดีถึงจะได้เงินนั้นมานะคะ ถ้าเรามัวแต่คิด มัวแต่ท้อแท้ มัวแต่ฝัน มัวแต่หวังลมๆแล้งๆนะคะ แล้วไม่ลงมือทำ ยังไงความรวยนั้นก็ไม่เกิดขึ้นกับคุณจริงแน่นอนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าท่านใดที่ลงมือทำแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆ เพราะความสุขมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้านี้แล้วนะคะ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ นั่นแปลว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะพบกับจุดเปลี่ยนของชะตาชีวิตนะคะ จุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิตนะคะ ของคุณมาถึงแล้วนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณเตรียมตัวรับมือให้ดีนะคะ การงานเนี่ยมีโอกาสดีๆเรื่องงานเข้ามามากมายเลยนะคะ และคุณนะคะต้องไขว่คว้าโอกาสนั้นเอาไว้นะคะ ต้องขยันเข้าไว้นะคะ เมื่อมีโอกาสมาแล้วเราต้องเร่งรีบที่จะคว้ามันไว้นะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ มันเป็นช่วงนาทีทองของคุณแล้วนะคะ และความก้าวหน้าและการประสบความสำเร็จเนี่ยรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ สำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ส่วนใครนะคะที่ทำธุรกิจนะคะ บอกเลยว่าธุรกิจของคุณจะเติบโตนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ กองนี้เนี่ยไม่ได้มีไพ่เหรียญเลยแม้แต่ใบเดียวนะคะ แต่ Wheel of Fortune ขึ้นเนี่ยบ่งบอกว่าการเงินของคุณจะคล่องตัวดีมากๆนะคะ เงินไหลมาเทมานะคะ ไหลเหมือนเทน้ำเลยอะค่ะ และปัญหาเรื่องการเงินจะหมดไปนะคะ ใครที่มีหนี้สิน มีรายจ่ายต่างๆนานานะคะ คุณจะมีเงินไปโปะหนี้นะคะ และมีเงินเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายของคุณนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ใช้เงินเกินตัว ใช้เงินมือเติบนะคะ เมื่อคุณมีเงินเข้ามาในบัญชีเยอะแล้วเนี่ย คุณก็ควรที่จะวางแผนเพื่อความมั่นคงในอนาคตด้วยนะคะ เพราะอนาคตมันคือสิ่งที่ไม่แน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ และคุณได้ไพ่ The Three Hearts นะคะ หมายถึงการมีความสุขสมหวังในทุกๆด้านทุกๆเรื่องนะคะ มีความสุขแบบวนไปไม่รู้จบนะคะ ปัญหาทุกอย่างกำลังจะได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ และทุกปัญหามีทางออกเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องพบเจอกับปัญหาใดๆก็ตามแต่ทั้งเรื่องงานหรือว่าเรื่องเงินเนี่ย คุณจะพบทางออกของปัญหาแล้วนะคะ หนึ่งสิ่งเลยคุณอย่ายอมแพ้กับโชคชะตาชีวิตของตัวคุณเองเด็ดขาดนะคะ ไม่มีใคร เพอร์เฟกต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชีวิตของคนเราเกิดมาต้องมีบททดสอบของชีวิตทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นอย่าท้อนะคะ และก็อย่าถอยนะคะ กับชะตาชีวิตของคุณนะคะ และแม่หมอเองเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอน และถ้าคุณไม่หยุดพยายามนะคะ ฟ้ามีตาเสมอนะคะ แม่หมอเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเบื้องบนเนี่ยจะประทานพรนะคะ ที่ดีมาให้กับคุณนะคะ คนดีๆก็ต้องเหมาะกับสิ่งดีๆนั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านด้วยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Bring love into the situation นำความรักเข้าสู่สถานการณ์ นี่คือเวลาที่จะก้าวไปข้างหน้า อย่าได้หันหลังกลับ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาและอาจจะมาอย่างรวดเร็ว ไพ่แนะนำว่าคุณอาจจะต้องทำสิ่งต่างๆด้วยตัวของคุณเอง แต่จงรักและเคารพตัวของคุณเอง และอย่าจริงจังมากไปนัก ไพ่ Oracle ใบที่สอง Your dreams need a practical plan ความฝันของคุณจำเป็นต้องมีแผนปฏิบัติ คุณต้องใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ โดยจินตนาการ คาดหวัง และรอรับมัน แต่คุณต้องสร้างความสมดุลด้วยการก้าวไปสู่เป้าหมายนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สาม You and your loved ones are safe นะคะ คนและคนที่คุณรักจะปลอดภัย มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตและครอบครัวของคุณ ไพ่ใบนี้ส่งข้อความถึงคุณว่าหากคุณละเลยครอบครัวของคุณ ถึงเวลาแล้วที่คุณควรกลับไปสานสัมพันธ์กับพวกเขาอีกครั้งนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing to lift sadness พรให้หายเศร้านะคะ อย่างที่บอกคนกองนี้พบเจออะไรมามากมายเลยนะ ทั้งความผิดหวังความเสียใจ หรือว่าเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจต่างๆนานานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราอยากเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อวยพรให้คุณเนี่ยหายจากความเศร้าโศกทั้งหมดทั้งปวงนะคะ จากนี้ไปก็ขอให้มีแต่ความสุขความสบายใจเข้ามาสู่คุณนะคะ ปัญหาใดๆที่มีอยู่ขอให้มลายหายสิ้นไปนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าคุณจะรวยไหมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าคุณจะรวยไหมเนี่ย เราจะมาดูเส้นทางชีวิตของคุณก่อนนะคะ ก่อนที่ว่าจะไปพบกับความสุขเนี่ย คุณต้องพบเจออะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองนะคะ ต้องบอกเลยว่าบางท่านเนี่ยต้องเจอกับปัญหาที่ยังหาทางออกไม่เจอนะคะ มันมีเรื่องของความกดดันนะคะ สภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ สภาวะเหมือนน้ำท่วมปากอะค่ะ อยากพูดแต่พูดไม่ได้ค่ะ ถูกปิดหูปิดตานะคะ ถูกครอบงำความคิดนะคะ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่ามืดแปดด้านมากจริงๆนะคะ ไพ่บอกว่าให้ระวังในเรื่องของเอกสารหรือคดีความนะคะ ก็ในเรื่องของเอกสารเนี่ยก็ควรที่จะระมัดระวังว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดแล้วก็ส่งผลต่อตัวคุณหรือเปล่านะคะ ในเรื่องคดีความก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องระวังหน่อยนะคะ แต่นี่เป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรับฟังแล้วก็รับชมด้วยความมีวิจารณญาณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะ ไม่ต้องซีเรียสไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องการเงินเนี่ยคุณเนี่ยมีรายจ่ายอยู่รอบตัวเลยนะคะไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละจุดนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ และถ้าถามว่าคนกองนี้จะรวยไหม เอ่อ คือไพ่มันไม่ได้ขึ้นในเรื่องของเหรียญเลยแม้แต่ใบเดียวนะคะ คล้ายๆกับคนกองที่หนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะ ถึงไม่ได้ขึ้นในไพ่เหรียญเนี่ย แต่ไพ่อื่นก็ยังแปลเรื่องของการเงินได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าคืออาจจะไม่ได้มีทรัพย์สินมากมายมหาศาลขนาดนั้น แต่คือมีกินมีใช้ไม่ขาดมือแน่นอนนะคะ คนกองนี้ และดูคุณจะมีความสุขด้วยซ้ำนะคะ ไพ่ขึ้น Judgment นะคะ คือคุณเนี่ยจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตนะคะ มันมีการเกิดใหม่เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องการงานเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะคะ หรือบางท่านอาจจะเปลี่ยนอาชีพไปเลยก็ได้นะคะ สำหรับบางท่านที่ตกงานอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ ซึ่งเป็นงานที่ดีมากๆ และคุณก็ชอบมากๆนะคะ และคุณเนี่ยจะมีความกระตือรือร้นในการอยากที่จะทำงานนี้นะคะ และมันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ และคนกองนี้เป็นคนขยัน เป็นคนเอาจริงเอาจังนะคะ เป็นคนเด็ดขาดนะคะ ไพ่บอกว่าในระหว่างทางที่คุณเดินเนี่ยอาจจะพบเจอกับอุปสรรคที่จะต้องฝ่าฟันบ้างนะคะ หรือว่ามีเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากเลยนะคะ และตัวคุณเองเนี่ยเมื่อทุกอย่างมันลงตัวแล้วลงล็อกแล้วนะคะ คุณจะมีความสุขกายสบายใจนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณจะมีความสุขกับการทำงานนะคะ ในทุกๆวันเนี่ยจะรู้สึกว่าตื่นมาแล้วอยากทำงานนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยจะมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะคะ มีไอเดียใหม่ๆนะคะ บางท่านเนี่ยที่ทำธุรกิจเนี่ยจะมีไอเดียใหม่ๆในการทำธุรกิจนะคะ หรือว่ามีไอเดียใหม่ๆในการหาเงินมากขึ้นนะคะ และคุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ ซึ่งส่งผลไปในทางบวกนะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถขับเคลื่อนการทำงานของคุณไปในทิศทางที่มันดีขึ้น และการทำงานของคุณจะเป็นการสร้างเงินของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และไพ่ขึ้น Three of Cups นะคะ บ่งบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จนะคะ คุณจะมีความสุขกายสบายใจนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ และตัวคุณเนี่ยจะมี connection ใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ และการที่คุณได้ connection ใหม่ๆเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มโอกาสนะคะ ในการงานของคุณนะคะ จะเป็นการเพิ่มความก้าวหน้าให้กับงานของคุณด้วยนั่นเองนะคะ ดูเรื่องงานไปแล้วนะคะ มาดูเรื่องเงินบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องการเงินเนี่ย หลังจากที่ผ่านความทุกข์ยากลำบากเข็ญอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเรื่องการเงินเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ จะมีเรื่อง จะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามานะคะ การเงินของคุณเนี่ยจะได้จากความสำเร็จของงานนะคะ ได้เวลาจัดการหนี้สินแล้วนะคะ คือคนกองนี้อย่างที่บอกอาจจะไม่ได้รวยเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่า คือมีกินมีใช้ไม่ขาดมือค่ะ คือไม่ต้องรวยก็ได้ แต่มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ และไม่มีหนี้สิน แม่หมอมองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะพอใจมากกว่านะคะ คือคุณอาจจะไม่ได้แสวงหาว่าตัวเองจะต้องรวยหรอก แต่ขอแค่ไม่มีหนี้ไม่มีสิน แล้วก็มีเงินใช้ไม่ขาดมือแบบนี้ก็จะดีกว่านะคะ และต้องบอกเลยว่าการเงินของคุณจะคล่องตัวมากขึ้นนะคะ และจะได้เงินจากการเข้าสังคมนั่นเองนะคะ การเข้าสังคมที่ว่านี้ก็คือการได้ connection เพิ่มเติมนั่นเองนะคะ คือจะเห็นภาพชัดสำหรับคนที่ทำธุรกิจกันมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำธุรกิจเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เข้าสังคมมากขึ้นนะคะ และการเข้าสังคมนะคะจะเป็นการเพิ่ม connection เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ทำให้ธุรกิจของคุณได้รับการบอกต่อนะคะ และก็อาจจะมีการร่วมลงทุนในอนาคตนั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าการเงินของคุณนะคะ เรียกได้ว่าคุณอยากได้อะไรคุณก็จะได้อะก็คือค่อนข้างที่จะมีอิสรภาพทางการเงินสูงมากๆนะคะ ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ารวยไหม เพราะว่าไพ่ไม่ได้ขึ้นเรื่องเหรียญนะคะ คือเอาจริงคือความรวยของแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะ บางคนเนี่ยมีเงิน หมื่นหนึ่งก็บอกว่ารวยแล้วนะคะ บางคนเนี่ยมีเงินแสนหนึ่งก็บอกว่ารวยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรวยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ นิยามศัพท์มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่เอาเป็นว่าคนกองนี้ยังไงก็ไม่ลำบากในเรื่องของการเงินแน่นอนนะคะ ต้องขอฟันธงอย่างนี้เลยดีกว่านะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Be bold and make the first move จงกล้าหาญและเริ่มก้าวแรก ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องปฏิวัติตัวเองเพื่อจัดการเรื่องราวต่างๆด้วยตัวของคุณเองด้วยความแน่วแน่หากคุณยังมีความกังวลใจ ให้คุณตัดความกังวลนั้นทิ้งไปซะ และเริ่มต้นใหม่ด้วยความมั่นใจของคุณ ไพ่ Oracle ใบที่สอง Communication is key การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญ ดังนั้นก่อนที่จะพูดอะไรต้องคิดให้ดีเสียก่อน ไพ่ใบนี้บอกเป็นนัยๆว่าช่วงนี้คุณอ่อนแอเกินไป จำเป็นต้องตั้งหลักใหม่อีกครั้ง แม้ว่าจะยากสักแค่ไหนก็ตามและคุณต้องใช้ความพยายามเพื่อคว้าความสำเร็จมาครอบครองให้ได้ ไพ่ Oracle ใบที่สาม Prosperity lies ahead ความเจริญรุ่งเรืองรอคุณอยู่ข้างหน้า ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณสามารถมีสิ่งที่คุณต้องการได้ รวมถึงสิ่งของที่เป็นวัตถุ แต่คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ โอ้โห ไพ่ Oracle บอกชัดมากเลยนะว่าคุณเนี่ยสามารถมีสิ่งที่คุณต้องการได้ทุกๆอย่างเลยนะคะ นั่นแปลว่าคนกองเนี้ยมีอิสรภาพทางการเงินสูงมากเลยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ A blessing on your love นะคะ พรแห่งการรักตัวเองนะคะ คนกองเนี้ยค่อนข้างที่จะแสวงหาในเรื่องของอิสรภาพทางการงานและก็การเงินนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะมีบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมุ่งมั่นกับเป้าหมายมากเกินไป อาจจะมีบ้างที่คุณละเลยการดูแลตัวเองไปนะคะ ไพ่เลยอยากให้คุณหันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีงานที่มั่นคงและมีเงินที่มั่นคงแล้วเนี่ย แต่เราเนี่ยก็ต้องรักตัวเองให้มากด้วย เพราะว่าเราอย่าลืมว่าเราใช้ร่างกายหางานแล้วก็หาเงินนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องรักตัวเองให้มากค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะ คลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าคุณจะรวยไหมนะคะ เห็นกองที่สามแล้วฮึกเหิมมากเลย คนกองเนี้ยได้ไพ่เหรียญตั้งสองใบอ่ะ แถมได้เก้าถ้วยอีกใบนึงอ่ะ อะไรมันจะดีขนาดนี้คะ คนกองที่สามถามว่ารวยไหมตอบเลยว่าโคตรรวยค่ะ คนกองเนี้ยรวยมากนะคะ ไม่ติดขัดในเรื่องการเงินเลย แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นน่ะ คือมันเป็นหัวข้อเนาะว่า คุณจะรวยไหมนั่นแปลว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปถึงอนาคตเราต้องมาดูก่อนว่าก่อนที่คุณจะรวยเนี่ยคุณจะต้องพบเจออะไรบ้างนะคะ คุณได้ Five of Cups นะคะ แสดงให้เห็นถึงความผิดหวัง ความเสียใจกับความผิดพลาดที่อาจจะเกิดจากตัวคุณเองหรือคนอื่นนะคะ แล้วมันกระทบกับคุณโดยตรงนะคะ คือต้องบอกว่างานของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะคะ แล้วก็มันไม่เป็นตามที่คุณหวังนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่คาดหวังอะไรไว้สูงนะคะ แต่ว่าพอทุกๆอย่างมันไม่เป็นไปตามที่คุณหวังเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเฟลนะคะ แล้วก็การเงินเนี่ยมีความติดขัดนะคะ ล่าช้านะคะ ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวัง บางท่านเนี่ยท้อแท้เลย คือสำหรับคนที่แบบรอเงินหรือว่าคาดหวังว่าเฮ้ยมันจะต้องได้เท่านี้ดิ แต่พอมันไม่ได้เป็นแบบที่คุณหวังอะหรือมันอาจจะได้น้อยกว่าที่คุณคิดไว้ อาจจะไม่ได้เลยเนี่ย บางท่านท้อเหมือนกันนะ ซึ่งโอเคแม่หมอเข้าใจเพราะว่าเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนเหมือนกันนะคะ เออบางทีเราก็ท้อเหมือนกันนะคะ แล้วคนกองเนี้ยต้องบอกหนึ่งสิ่งเลยคือคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ และที่สำคัญเลยนะ คนกองเนี้ยจับงานไหนเนี่ยเป็นต้องสำเร็จทุกงานเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงในตัวเองค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะคะ คนกองเนี้ย ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงไม่แปลกว่าทำไมคุณถึงมีโอกาสที่จะร่ำรวยในอนาคตนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงจังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผลลัพธ์มันถึงออกมาในจุดที่ว่ามันสง่างามและมันประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ คนกองนี้การงานของคุณเนี่ยจะก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะคะ บางท่านเนี่ยกำลังวางแผนว่าจะเปิดธุรกิจของตัวเองด้วยซ้ำนะคะ หรือมีแผนว่ากำลังจะเปิดโครงการใหม่ๆนะคะ ที่เป็นของตัวเองนะคะ หรือทำอะไรที่เป็นของตัวเองที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ และ มันจะก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่จะไม่ได้ก้าวหน้าแบบช้าๆนะ จะเป็นก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะคะ คนกองเนี่ย แล้วก็แม่หมอมองว่าเมื่อทุกๆอย่างมันลงล็อกมันเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่มันดีขึ้นแล้วเนี่ย หลังจากที่ความเสียใจมันผ่านพ้นไปเนี่ย ความสำเร็จจะเข้ามาแทนที่และความสุขจะเข้ามาแทนที่นะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะมีความสุขกายสบายใจมากขึ้น คุณจะพอใจกับชีวิตในปัจจุบันมากๆเลยนะ เมื่อทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามที่คุณหวังแล้วนะคะงานเนี่ยมันจะค่อนข้างชิล ค่อนข้างสบายๆนะคะ ที่สำคัญเลยกองเนี้ยผู้ใหญ่ค่อนข้างเอ็นดู แล้วก็ให้การสนับสนุนดีเสมอนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะสำเร็จด้วยนะคะ คุณได้ Ten of Pentacles นะคะ ซึ่งบ่งบอกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยความมั่นคงและมั่งคั่งนะคะ การงานของคุณจะสำเร็จดังที่ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ แล้วมันจะก้าวหน้ามากๆ คนกองนี้เป็นคนที่วางแผนรัดกุมนะคะ เป็นคนที่มองอะไรเนี่ย มองการไกล มองระยะยาวนะคะ ถ้าวางแผนอะไรเนี่ย เขาจะวางแผนในระยะยาว จึงไม่แปลกจริงๆ ว่าทำไมคนกองนี้ถึงสำเร็จมากกว่ากองอื่นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่วางรากฐานมั่นคงให้กับชีวิตแล้วนะคะ จึงไม่แปลกว่าทำไมถึงไปไกลได้กว่าคนอื่นนะคะ และมันจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ผิดหวังในวันนี้ เราเลือกกองที่สามอ่ะ คุณไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องท้อไป เพราะในอนาคตคุณจะสมหวังนะคะ ผิดหวังในวันนี้แล้วไปสมหวังในวันหน้า มันย่อมดีกว่าเป็นไหนๆ ถูกต้องไหมคะ และตัวคุณเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวเป็นอย่างดีด้วยนะคะเนี่ยมันคือมันคือสิ่งที่ดีนะ การที่เรามีสถาบันครอบครัวที่มั่นคงแล้วก็เข้มแข็งเนี่ย แล้วก็เป็นเสาหลักหรือว่าเป็นที่พึ่งทางใจให้กับตัวเราเนี่ย มันดีมากเลยนะ ในวันที่เราท้อ ในวันที่เราเหนื่อยเนี่ย เมื่อเราหันกลับไปหาครอบครัวเราเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราจะมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จจริงๆนะคะบางท่านที่ทำงานประจำอยู่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่ามันจะเป็นช่วงคุณเนี่ยจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากคนเก่ง หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ซึ่งมันจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้นะคะ มีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นๆนะคะ โอ้ถือว่าคนกองนี้ประสบความสำเร็จจริงๆ ทั้งงานแล้วก็การเงินนะ เอามาดูเรื่องการเงินเนาะ จากตอนแรกที่มันท้อแท้สิ้นหวังไปแล้ว คนกองนี้การเงินจะมั่นคงแล้วก็ ฟื้นฟูนะคะ เฟื่องฟูมากๆนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่ว่ามันท้อแท้ไปเนาะ แต่คุณไม่ต้องห่วง อะไรที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ย มันจะได้รับผลตอบแทนกลับมา เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวังในตอนแรก แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่เกิดขึ้นเลย คือมันเกิดขึ้น แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่คุณหวังไง อย่างที่บอกตอนแรกว่าคนกองเนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคาดหวังอะไรไว้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณเฟลได้ง่ายนะคะ แต่จากนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงแรงไปมันไม่สูญเปล่าแน่นอนนะคะ มันจะได้รับผลตอบแทนแล้วนะคะ และตัวคุณเองเนี่ยจะมีการวางแผนการเงินให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะคะ และการเงินของคุณเนี่ยจะได้มาจากความสำเร็จของงานนะคะ เรียกได้ว่าต่อไปเนี่ยจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินเลย ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินเลย มีใช้จ่ายสบายมือนะคะ และการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งมากๆนะคะ ถ้าใครที่ทำธุรกิจเนี่ยบอกเลยว่ารายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาหนี้สิน หรืออะไรต่างๆนานาเข้ามาในชีวิตเนี่ย เรื่องการงานและการเงินเนี่ยจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะ คนกองเนี้ยไม่พูดเยอะเจ็บคอ คือดีอ่ะ ดีหมดเลยอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ท้ออยู่เนี่ย ถ้าคุณมาดูไพ่กองเนี้ย คุณไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องท้อแล้วนะ เพราะจากนี้ไปชีวิตของคุณจะพบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตแล้วนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ It's time to release negativity ถึงเวลาปลดปล่อยความคิดลบ หากคุณรู้สึกหวาดระแวง ไพ่ใบนี้เป็นข้อความส่งตรงจากจักรวาลถึงคุณเพื่อหยุดมันซะ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องปลดปล่อยความคิดด้านลบของคุณ หากมีใครทำร้ายหรือทำไม่ดีกับคุณ ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาเหล่านั้นจะได้ชดใช้ ไพ่ Oracle ใบที่สอง A Fiery Climax Approaches จุดสำคัญที่เร่าร้อนใกล้เข้ามาแล้ว จงลงมือทำต่อไปอย่าได้ท้อถอย ความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้ว ไพ่ Oracle ใบที่สาม A New Romantic Cycle Begins วัฏจักรโรแมนติกครั้งใหม่เริ่มขึ้น ถึงเวลาที่จะเริ่มเจรจา มีการเริ่มต้นใหม่สำหรับคุณ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ A Blessing of Protection นะคะ พรแห่งการปกป้องนะคะ คนกองนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองดีมากนะคะ ถ้าคุณเป็นคนดี มีศีลธรรมไม่เบียดเบียนใครนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยิ่งปกปักรักษาคุ้มครองดีมากขึ้นไปอีกนะคะ แต่ขอให้คุณ ยึดมั่นในความดีต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่กระทำความดีอยู่แล้วก็ขอให้ทำต่อไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำบุญเลยนะคะ ก็หาเวลาไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างนะคะ ท่านจะได้มีพลังในการปกปักรักษาคุ้มครองคุณต่อไปนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ